ส้มตำ มาเด้อพี่น้อง กินส้มตำปลาทอดนำกันจ้า สวัสดีทุกคนดูลิงมันมาขโมยอันส้มตำหนึ่งเด้อพี่น้องส้มตำ วางยังไม่ดีๆเลยดูนะดูนะ เขาอย่างแต่เขาไม่ได้กินพี่น้อง
ลืมใส่ถั่ว
เออไปเอามาถั่ว หากล่องกันด้วยสู มากินข้าวน้ำกันจ้ะ ตั้งกล่องกับประทัดดอกอันลิงหน่อยมากิน ก่อน นี่เอียงแม่ส้มตำเฮ้ามือหนึ่งเนี่ยเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยขาขาขา <laughs> มีปลานี่พี่น้องโอ้ยไม่ต้องใส่แม่หนึ่งหรอกเอาแก้วไป ปลาอันนี้ปลากิโกะ ปลาวงไม่ต้องใส่ให้แม่ใส่ให้เธอหน่อยนะ ปลาวงมาเด้อพี่น้อง ส้มตำอาจจะสีจืดๆสักหน่อยไม่มีแครอทใส่จ้ะ แครอทหมดบ่ได้ซื้อ มีขนมจีนมีไข่ต้มไข่ต้มกับไม่ได้ซุปเว้ย ดูสเน็กดูสเน็กก็ตักใส่จานแล้วเนาะ <laughs> ถือดีๆระวังช้อนตก มาเด้อมากินนำกัน ผักในอ่างก็มีอีพี่น้องผักอะไร ผักขาว มาเด้อจ้ะมาเด้อ เดี๋ยวหมุนกล่องก่อนก็จะได้กินพี่น้องจ้าก็เป็นยังสี่ <laughs> ว่าอาจจะฟู มามา ส้มตำ ปลาร้า อืม ใส่พริกห้าเม็ด กรอบกรอบกรอบ ข้าวสวยอยู่ข้างหลัง ลมแรงแรงอยู่ข้างนอก ลงลมทางฝน อร่อยไหมเน็ก แซงแค่นี้ครับ ใครมานั่งกินกันกับบอมา
อ๋อเกมครับ ไปเรื่อยๆครับผมกดดูเลยแล้วกันนะครับ ไม่เสียเวลา อย่าไปเสียเวลา ไหนย่อยดิเออมันย่อยได้นะครับตู้แบบเนี้ยโอ้โห ได้สอง เกินไป ทุกคนดูดิ เจ็ดร้อยเพชรได้สี่ลูกอะครับโอ้โห ผมรักพี่นะโต อย่าไปไปดูโอ้โหแสดงว่าไม่แพงครับผมนะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม รอบนี้ไม่แพงนะครับแต่พี่ยังเหลืออีกก้อนหนึ่งนะ เอ้ยออกมาเร็วไอ้ลุง อ๋อ อย่าไปไปลุง เอ้ย อะไรวะลูกสุดท้ายเกินไปครับ สองพันเพชรแล้วนะ ลูกสุดท้ายสองพันเพชรแล้วนะเกม โอ้โห สี่ลูกแรกออกอย่างง่าย แต่ก็คุ้มอยู่ครับ คือตู้แบบนี้พี่รู้สึกว่าของมันคุ้มนะน้องถึงเราจะหมดเพชรเยอะแต่มันได้หลายอย่างโป้ง โอ้ ไปต่อ เรียบร้อยครับผม เอา จบแล้วเหรอ หมดไปประมาณสองพันสี่ร้อยเพชรครับทุกคนซึ่งคิดว่าโอเคเลย
กรอบกรอบพี่น้อง ไม่ได้กินสองปีกันมั้งอะจะสามปีแล้วเนี่ยปลาเนี่ย
แถมด้วย จาก ด้วยไงน้องๆนี่ครับผมกดรับไปเลย
ถ้าไม่ฝากเข้าไปซื้อก็ไม่ได้กินดอกพี่น้อง
เอดับเบิลยูเอ็ม บูริแบพี่อ่านถูกหรือเปล่าวะน้องๆส่วนตัวพี่ก็เคยเล่นเกมนี้อยู่
ถ้าเขาไม่กลับไทยก็ไม่ได้ฝาก
คือแบบมันเป็นเกมเก่าแล้วอะ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้กินดอก
Free Fighter น้องๆคนไหนเคยเล่นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมโอเค นี่ระเบิดครับผมนี่ พี่ว่าเนี้ยเฟี้ยวดูดิ
เพราะว่าถ้าหนึ่งได้กลับไทยหนึ่งจะซื้อมา
นี่ครับผมพอถือหน้าล็อบบี้ก็จะประมาณนี้เลย
ตลอด เอิญมันติดโค
ในลงเอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยงามครับผม
ไม่ได้กลับมาเกือบสามปี
โอเคครับผมน้องๆเดี๋ยวเราไปสร้างห้องกันเดี๋ยวพี่จะสร้างห้องแบบว่าเป็นห้อง
สองปีกว่า
sniper นะครับผมแล้วก็จะเอาผู้เล่นทางบ้านเข้ามายิงคือแบบว่าแค่อยาก snipe สามกระบอกโอ้หวานใจอะไรอยู่แล้วอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลย Let's go โอเคครับผมน้องๆตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะครับน้องๆดูห้อง sniper เป็นไง มันเต็มหมดเลย โอ้มีชื่อล่องหน มีชื่อล่องหนมาหาพี่ด้วยว่าโอ้ยถามอะไรวะพี่ใช้แบบว่าผู้เล่นทางบ้านรู้พี่แล้วหน่อย ไม่ได้ไปขายแล้วเนี่ย อุ้ยลุงนั้นน่ะอะไรครับอะไรครับ
อยากกลับช่วงอัน
โอ้ยเยอะเหมือนกันเลยควาย
ผลไม้สุกเยอะๆเนาะ หน้าร้อนเนาะ
ผมมาตัวหมีตัวหมี โอเค
เงาะทุเรียนอะไรแบบเนี้ยกำลังสุกน่ะ
ผมสับสไนแบบทุกคนผมสับสไนแบบ
กลับไปอย่างกินแบบสบายใจเฉิบ
รีโหลดไม่โหลดทุกคน ลากกระสุนหมด ดูดูพี่หมอพี่หมอ ไอ้ยล่ะโอ้โห ตาแรกเกมสี่อะครับน้องๆ เกินไป โอ้โห คือแบบลั่นเร็วมากครับผม ดังกลวยไกลหัก เซ็งในชื่อล่องหนเหรอ
บักคิโคะ
ชื่อล่องหนเข้ามาทำไมครับน้องพี่จะแบบว่าแบกพี่ฮอลแลนด์โชว์
ปลาช่อนตัดหัว
วะ เออแตกหนึ่งครับผม มาเด้ โอ้โห เราลืมไปเลยครับผมว่าเรามารีวิวปืนโทษทียิงเพลินไปหน่อยน้องๆดู เป็นลูกนวมนะครับ แล้วก็เป็นแบบเอฟเฟกต์สีฟ้านะ ซึ่งมันเข้ากับหมาพันคือมาก ใช่ไหมเออหัวมันเข้าหัวมันเข้า อะไรครับ ปืนผม damage สอง
Telephone.
เฮ้ยสาวน้อยไปไหนละ ปืนผม damage สองครับ เออแบบว่า อะไรครับ อะไรครับ โอ้
หัน
คิดถึงมือเลยว่ะเฮ้ย ตอนนี้ตีสามนะครับเนี่ย โอ้เอ็งง่วงนอนปะเนี่ยเอ็งเล่นกับพี่เนี่ย เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเล่นระเบิด อี ยู พี กลับบ้าน ไอ้เต่าน้อยตูมเอ้า ดูดิทุกคน มีนั่งอยู่ใกล้ๆเลย ตูม มันจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะลูกแก้วระเบิดนะครับเออตอนแรกก็คิดว่าเอฟเฟกต์น่าจะเฟี้ยวกว่านี้นะ แต่ก็โอเค แต่ลูกมันไม่ได้แพงมากอะ ลากเองมาจนได้
ดูเลข ดูเลข
ชอบดูดิน้องๆฝั่งมันไม่กล้าออก
เลขก็มะเขือ
คือแบบพิกเกอร์มันคมไง น้องๆฝั่งนั้นก็หวั่นไหวไปละ อยู่ไหนวะ
มะเขือนี่อยู่นี่ก็แพงแพงเลย
เฮ้ยนอน
แพ็คหนึ่งมีอยู่ห้าลูกพี่น้อง
ผมหัวแตก ผมหัวแตก
ตั้งสามสิบห้าคน
โอ้โหโดนแม่สาวน้อยยิงหัวว่ะทุกคน ตายตายอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านไม่ไม่ไม่อยู่ในบ้านบ้านยาวๆอ่ะหน้าหน้าเองอ่ะสีเหลือง สีเหลืองสีเหลือง yellow นั่นไงนั่นไง สีเหลือง yellow
อยู่บ้านเราอะ
นั่นไง
ถุงละสิบบาทยี่สิบบาทแต่มันเยอะ
พี่ช็อตมันเข้าได้ตัวตึงว่ะ โอ้โหไอวอลนี่
ตามบ้านนอกนะตามบ้านอย่างเงี้ย
ยิงพื้นแล้วไอวอลตายน้องทำได้เปล่า โอ้โหนี่ชื่อล่องหนนะ
พวกคนแก่แกจะปลูกขายกัน
ชื่อล่องหนแบกแบกไหวป่าวะพี่ กูจ่อยวอลครับผมห้อง sniper โอ้สับโหดอยู่มันสับโหดอยู่ โอ้โหดูโคตรผิว โอ้ สวยครับผมเจ๊ทำได้อยู่นะ อีกตัวกูมายิงคอมาแล้วผมด้านหน้า
เชื่อไหม เวลาหนิงกลับบ้านหนิงก็ไม่อยากกินดอกเลย
โอ้ไปจังหวะนี้โดนยิงเรียบร้อยครับผม
ไอ้มะขามไอ้ มะเขือเนี่ยน่ะ
เออมันก็เล่นเก่งอยู่นี่หว่า พระเอกขอเฉิดฉายมาอีกรอบนะครับเพราะเมื่อกี้พี่ลืมเติมกล้วยนะ
แต่ไม่รู้ทำไมอยู่นี่ถึงกิน
ยิงแล้วทิ้งไว้หน้าบ้านมันนะเออ มาดิ อ่า แต่ก็ความสวยพี่ให้สิบเต็มสิบเลยนะ อะไรครับอะไร โอ้ยนี่บอทเกาหลี ความสวยให้สิบเต็มสิบเลย อะไรวะน่ะเฮ้ย อุ้ย มีเอามันไม่เห็นพี่ เดี๋ยวเริ่มมาล่องหน
เห็นมันแพงก็อยากกินนั่นเนี่ย
โอ้โห damage สองนี่ รู้สึกว่า damage สองเนี่ยน่าจะมาสักประมาณ ร้อยหกสิบห้านะครับผม
อืม เก้านาทีละ
มาเด้ มาเด้ ออกมาแล้วอุตส่าห์สร้างห้องให้เล่น สงสัยฝั่งนั้นเขาหวั่นไหว เรียบร้อย โอ้โหดิสเตอร์ กันยอง ไอที่ลงหนเอาดิ สวย นี่ตึงมือเลยว่า โอ้ พี่ว่าคลิปอาจจะสั้นนะเนี่ยน้องๆ เฮ้ย เจอแล้วผม มา นี่ไง ยิง ยิง เฮ้ย นี่ไง มุมนี้มันไม่เห็นเหรอวะ นี่ครับผม reload สองนะ คือแบบชักแม็กไวมากครับ ฝั่งนั้นบอทสองตัวทุกคน ให้กำลังใจเลยอ่ะ อุตส่าห์จะมาโชว์ตึงแล้วหน่อย มา ตอนนี้พี่เล่นเจ็ดสิบใส่ดาก้านะครับ แล้วก็รักษาความเป็นไฮไลท์ไว้หน่อย สร้างห้อง ว้าว ไฮไลท์ระเบิดด้วยเหรอ พี่เล่นบ้างระเบิดอยู่ที่ประทัด โอ้โห เฮ้ย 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 ตู ระเบิดก็สวยอยู่นะทุกคน เจาะเลยครับผม เฮ้ย กระสุนรีกระสุนรีกระสุนอย่างรวดเร็ว นี่มา เออ ไม่เหมาะกับการสร้างห้องนะ นะครับ เดิน เข้าได้ไม่ขยับเลยอะ การรีกระสุนไวก็ทำให้คุณมีโอกาสสับได้ไวขึ้น
วะวะ
ครับผม
ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย